ชื่อลินลดาขันติไตรรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเหมียวค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ อยู่คณะ ศิลปศาสตร์ภาษาญี่ปุ่นธุรกิจค่ะ จบจากโรงเรียนสารวิทยา เกรดเฉลี่ย สามจุดหกสอง ค่ะ ทุนที่ได้รับเป็นทุน e-listening ค่ะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้จักจากอาจารย์แนะแนวค่ะ ที่โรงเรียนอาจารย์จะมีอาจารย์มาแนะแนวการศึกษาต่อค่ะ แล้วอาจารย์ก็แนะนำทุนนี้ค่ะ คิดว่าทำยังไงถึงจะได้ทุนนะคะ ก็คือต้องเหมือนกับว่าตั้งใจมากๆอะค่ะ ก็คือตั้งใจจะเข้ามหาวิทยาลัยนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องมีการอ่านหนังสือหรือเตรียมตัว อย่างเช่น ถ้าเกิดภาษาอังกฤษยังไม่โอเคอย่างนี้ก็คือเหมือนกับ ต้องพยายามศึกษาเพิ่มเติมในส่วนทั้งสี่ทักษะเลย ฟังพูดอ่านเขียนทุกอย่างเลยค่ะ คิดว่ายากไหม เรียน เอ แบค ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าตั้งใจนะคะ อาจจะมีบางวิชาที่ไม่ถนัดก็อาจจะยากหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าตั้งใจก็ได้แน่นอนค่ะ สำหรับการเตรียมตัวก็คือเน้นฟังบ่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษา ถ้าเกิดเน้นการฟังบ่อยๆ อาจจะเช่นแบบว่าจากภาพยนตร์ เพลง หรือว่าอะไรก็ตามที่เราชอบนะคะ มันจะทำให้เรียนอย่างมีความสุข แล้วก็จะทำได้ดีขึ้นค่ะ อนาคตที่วางไว้ก็คือ หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเข้าทำงานที่บริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งอยู่ที่ประเทศไทย ที่จะฝากถึงน้องๆก็นะคะ ก็คืออยากให้น้องๆลองเข้ามาเรียนที่ เอ แบค ดูนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยกำลังจะเข้า เอ อี ซี แล้วภาษาอังกฤษสำคัญมากค่ะ ก็คือเรียนที่นี่แล้วก็ต้องมีความตั้งใจมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าข้อสอบที่นี่เป็นข้อสอบเขียนหมดเลย สู้ๆนะคะ